สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์โดยนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวขอบคุณทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ซึ่งถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหารประจำทุกสัปดาห์ โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง 5 โรงเรียน และ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยการประชุมได้จัดให้มีการประชุมในทุกสัปดาห์ เพื่อร่วมหารือในการติดตามโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ และอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน รวมทั้งโครงการต่างๆ ที่ได้วางแผนไว้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีการประชุมตามระเบียบวาระการประชุมที่หน่วยงานต่างๆ ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ต้องการนำเสนอให้กับผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กล่าวขอบคุณทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 โดยเฉพาะในส่วนที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบ คือการตกแต่งสวนสวรรค์วังพระนารายณ์ ซึ่งในปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ในแต่ละคืนจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปชมความสวยงามจำนวนมาก ซึ่งทุกคนต่างชื่นชมในความสวยงามของการประดับไฟฟ้าและสวนดอกไม้ รวมทั้งภารกิจต่างๆที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดลพบุรี เช่น การบริการรถราง รับส่งนักท่องเที่ยว การดูแลเรื่องของความสะอาดตลอดการจัดงาน ซึ่งทุกภารกิจที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้รับมอบหมาย ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ต้องขอขอบคุณทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่ได้ร่วมกันดำเนินงานในปีนี้ รวมทั้งได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมกันดำเนินการในการเก็บทำความสะอาดพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อให้กลับคืนสภาพที่เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ นอกจากนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ยังได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ ให้ดูแลควบคุมการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้โครงการต่างๆ ตรงตามแบบที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนด รวมทั้งการดำเนินการต้องกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่ดำเนินโครงการต่างๆ น้อยที่สุดค่ะ จากนั้นหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานการดำเนินการในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อให้ผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบก่อนปิดการประชุมในครั้งนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้รับการเลือกสรรเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยคนใหม่ หลังจากที่ประธานคณะกรรมการคนเดิมครบวาระการดำรงตำแหน่งค่ะ ณ ห้องประชุมศาลาไทย โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ได้จัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ครั้งที่ 1/2567 โดยมีว่าที่ร้อยโทดร.จตุรงค์ สิริพานิชกร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยนายธรรมวิทย์ธรรมพิธีผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเป็นเลขานุการการประชุมและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยนายธรรมวิทย์ธรรมพิธีผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเลขานุการการประชุมได้แจ้งในที่ประชุมว่าหลังจากที่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยบางท่านได้ดำรงตำแหน่งครบวาระในวันที่ 9 มีนาคม 2567 ซึ่งโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ต้องมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 15 คนเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับและเพื่อให้การดำเนินงานของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเกิดผลดีแก่ทางราชการจึงต้องมีการสรรหาและเลือกสรรคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยแทนตำแหน่งที่ว่างซึ่งประกอบด้วยประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยกรรมการผู้แทนองค์กรศาสนา กรรมการผู้แทนผู้ปกครองกรรมการผู้แทนครูกรรมการผู้แทนองค์กรชุมชนกรรมการผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรรมการผู้แทนศิษย์เก่า โดยว่าที่ร้อยโทดร.จตุรงค์สิริพานิชกรประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยประธานในที่ประชุมได้ใช้การคัดเลือกหรือเลือกสรรแบบเปิดโดยได้ให้คณะกรรมการได้คัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาเป็นคณะกรรมการให้ครบ 15 ท่านก่อนที่จะให้คณะกรรมการทำการคัดเลือก1ท่านเพื่อเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยค่ะ โดยในที่ประชุมได้มีการเสนอชื่อนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยโดยไม่มีการเสนอชื่อผู้อื่นซึ่งหลังจากนี้ทางโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจะเสนอชื่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยชุดใหม่เสนอให้แก่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลพบุรีพิจารณาแต่งตั้งและลงนามต่อไปค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กล่าวขอบคุณทางคณะกรรมการที่ให้ความเชื่อใจให้ตนเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย โดยคณะกรรมการชุดใหม่และผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการคัดสรรเข้ามาเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยชุดใหม่นี้ ล้วนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถจากหลากหลายอาชีพ และเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จทางอาชีพ ซึ่งจะช่วยให้โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยได้รับการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จากนั้นว่าที่ร้อยโทดร.จตุรงค์สิริพานิชกร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยชุดเดิม ที่จะหมดวาระลงในวันที่ 9 มีนาคม 2567 ได้ร่วมมอบของที่ระลึกให้แก่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ว่าที่ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาชุดใหม่ พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ